สวัสดีครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องความแตกต่างระหว่างงานประจำกับธุรกิจส่วนตัว รู้ไหมครับว่างานประจำกับธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ งานประจำเนี่ยจะทำให้คุณได้เงินมาทุกเดือน แต่ส่วนธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ความสำคัญของธุรกิจส่วนตัวผมต้องพูดเลยนะครับว่า ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยให้เกิดขึ้นในประเทศของเราเยอะๆเนี่ยจะทำให้ประเทศเราพัฒนาอย่างไรนะครับ ก็คือพวกนี้เนี่ยจะไปสร้างการเติบโตของประเทศในการส่งออกนะครับ ส่งออกไปจะทำให้ GDP GNP เพิ่มขึ้นนะครับประเทศจะเกิดการพัฒนานะครับ ส่วนงานประจำเนี่ยก็เป็นฐานนะครับ เป็นฐานล่างที่จะทำให้คอยผลักดันนะครับ ธุรกิจของเราเนี่ยให้ ธุรกิจของผู้ประกอบการเนี่ยผลักดันขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจส่วนตัวเนี่ยกับธุรกิจงานประจำเนี่ยกับงานประจำเนี่ย งานประจำเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยมีรายได้สมมุติว่า 15,000 ก็ 15,000 ทุกเดือน 20,000 ก็ 20,000 ทุกเดือนจะเดือนนี้ก็อาจจะคุณทำดีหน่อยคุณก็อาจจะขยับขึ้นมานิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือ เงินเดือนของพนักงานประจำส่วนธุรกิจส่วนตัวเนี่ยหากคุณทำเต็มที่ลงมือทำเต็มที่คุณคิดว่าคุณเจ๋ง คุณก็ออกไปทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ จะทำให้คุณเนี่ยมีรายได้มีผลกำไรเกิดขึ้น และทำให้ คุณเนี่ยพัฒนาจากขีดความสามารถเดิมๆของคุณเนี่ยก้าวไปสู่ความสามารถที่ยิ่งใหญ่นะครับสำหรับ ธุรกิจส่วนตัวกับงานประจำเนี่ย ความกดดันต่างกันไหมกดดันครับ ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยจะกดดันมากกว่างานประจำเพราะอะไรรู้ไหมถ้าวันนี้คุณไม่เปิด ร้านไม่เปิดธุรกิจ คุณก็จะไม่ได้เงินเดือนนะครับ จะไม่ได้เงินกำไรมาเลยนะครับสำหรับ งานประจำคุณก็แค่แบบวันนี้ขี้เกียจหน่อย คุณไม่ไปคุณอาจจะแบบว่าวันนี้คุณป่วยก็ได้นะป่วยแต่จริงๆคุณไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็จะทำให้เงินเดือนของคุณเนี่ยได้แบบนี้ทรงๆแต่อาจจะ หัวหน้างานก็อาจจะไม่ได้เลื่อนขั้นให้คุณนะครับอาจจะไม่ปรับเพิ่มเงินเดือนให้คุณเพราะว่าคุณลาบ่อยนะครับก็ต้องขยันโกหกหน่อยนะครับแล้วก็ถูกเพื่อนๆร่วมงานนินทานะครับแต่เจ้าของธุรกิจเนี่ยเจ้าใครเลยที่จะมากล้านินทาเราถ้าเราได้ยินปุ๊บเนี่ยเราไล่ออกเลยนะครับอันนี้คือความแตกต่างกันนะครับสำหรับผมคิดว่างานประจำกับธุรกิจส่วนตัวเนี่ยอันไหนสำคัญกว่ากันก็ผมยืนยันนะครับว่าธุรกิจส่วนตัวสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าจะทำให้คุณภาพชีวิตของคุณ แล้วก็ the family ของคุณเนี่ยโอ้โหมั่งคั่งได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะให้วาทะของคุณคือ การลงมือเริ่มต้นทำสิ่ง ใดๆเนี่ย สำคัญกว่าจินตนาการที่คุณคิดนะครับสวัสดีครับผม